สวัสดีครับ วันนี้เรามากันอีกแล้ว Runin Auto Parts นะครับ วันนี้เปิดกล่องสินค้าประมูลนะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ สั่งมาจากร้านโยโคโซนะครับ เป็นชุดสี KSR หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวญี่ปุ่นเนาะ สีดำ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามทางร้านโยโคโซได้นะครับ โดนมา <laughs> จุกจุกเจ็บเจ็บ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเปิดกันเลยนะครับ โอเค มากันแล้วนะครับ แกะออกมาแล้วเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูกันอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ตอนที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ย ผมก็ไปดูข้อมูลตอนที่เขาลงนะครับ เขาบอกว่าเป็นชุดสีญี่ปุ่น แล้วก็ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขาใช้มาแค่หกเดือน แล้วก็ถอดเก็บเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดสีอื่นนะครับ ชุดสีนี้ก็อายุประมาณน่าจะสิบกว่าปีแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสภาพเป็นยังไง เริ่มจากท้ายก่อนเนาะ สำหรับผมนะครับ ใหม่ มันคือของใหม่ <laughs> ผมว่ามันไม่ใช่มือสอง มันคือของใหม่ ตัวนี้เจาะมา ถามว่าเจาะทำไม ตัวนี้เจาะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีตะแกรงท้ายนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ตรงนี้ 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 มันเป็นตะแกรงท้ายแบบที่ต้องยึดกับโครงเลย มันจะแข็งแรงกว่า เดี๋ยวมาดูอีกชิ้นหนึ่งเป็นส่วนของหน้ากาก นี่นะครับ หน้ากากลายนี้ ในไทย ในไทยเท่าที่รู้นะมีไม่น่าเกินห้าชุดนะครับ เรามาดูบังโคลนหน้า ตื่นเต้นเหมือนกันเพิ่งแกะ เสียตังค์ไปแล้วเนี่ยเมื่อเช้า ตื่นเต้น มือมือนาบาง จุกๆกันไป โควิดทำอะไรผมไม่ได้จริงๆ อ่า บังโคลนน่าจะมีรอยนิดหน่อย ตัวเนี้ย ถามว่าทำไมบังโคลนญี่ปุ่นต้องมีสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ เท่าเท่าที่ Google มาเนาะ มันเป็นกฎหมาย มั้ง มาดูปีกกัน โอเค โอเคมาก โอเคมาก นี่เท่ากับไม่โดนน้ำไม่โดนอะไรเลย ก็ โอ้สุดยอด โอ้สุดยอด อันนี้ผมมีน้าน้าสยามกับพี่ปุ้มเป็นไอดอลนะครับ ต่อไปเรามาดูถัง อ่าจริงๆมันจะมีชุดสีชุดหนึ่งที่เป็นสีแบบนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงิน เดี๋ยวจะผมจะขึ้นรูปให้ดูเหมือนกัน ปกติผมไม่ใช่คนสุภาพแบบนี้นะ แต่พอดี พูดจา ไม่สุภาพไม่ได้ ข้างนอกคนเยอะ เสียงมันดัง สุดยอด อันนี้เป็นถังน้ำมันนะครับ สภาพสุดยอด มันต้องคู่กันแบบนี้ ก็จะมีคำเตือนนะครับ โอ้ยังใหม่เลย โอ้ โอ KSR กำลังจะมา ใครบอกมาไม่มาไม่รู้อ่ะของผมแม่งมาทุกวันน่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับของชุดสีลายนี้ลายคู่กันเนี่ยมันจะเป็นลายสีน้ำเงินนะครับมันจะเป็นถัง ถังดำนะครับลายน้ำเงินแดง เออใช่น้ำเงินแดงแหละแล้วก็จะมีตัวตัวปีกของมันเนี่ย จะเป็นสีน้ำเงินนะครับแต่ส่วนนี้จะเป็นปีกดำอันนี้เขาเรียกผมเรียกว่าลายดำเทา ผมเรียกลายนาสยามแล้วกันนะครับ ตอนในไทยมีไม่มากในไทยมีไม่เกินห้าชุดบอกเลย ฮ่า ขี้โม้อีกแล้ว บ๊ายบาย ไม่นะ อย่านะโอ้ รอดเกือบได้ใช้วัด โอ้ไม่นะสติกเกอร์ฉัน